เอาเฮ้ยกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับ Un Duck Glue อีกเช่นเคยฮะตอนนี้ก็อยู่กับเกม muck ฮะ muck ง่าย เกมที่ภาพเป็นดินน้ำมัน แต่ตอนนี้ผมก็อยู่กับอ่าเจ้าวินเหมือนเดิม แล้วก็ตัวของด้านของไอเน็กมาเพิ่มอีกคนนึง
สวัสดีครับ
โอเคฮะ
จุ๊บจุ๊บทุกคน
สิ่งแรกที่เราต้องทำนี่คืออะไรอุ้ยมี monster ด้วยตอนแรก อือหือ
มึงอย่าไปใกล้โกลิมนะไอ้สัส
เออกูกำลังเดินอยู่อุ้ยไอ้เหี้ยรถโทรเริ่มตบ
โอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยมันไม่ได้ตบมันปาหินนี่หว่า
ว่าอย่าไปใกล้ เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยว
ใช่
อืม
ทำไมทำไมสัตว์ในโลกนี้มันดุร้ายจังวะเดินผ่านได้เฉยมันล่อกูละ
อืมเปิดมาถึงก็เอาเรื่องว่ะทำอะไรดีวินรอบนี้เราเข้ามา
มันบอกให้เราหา pickaxe
ฟาร์ม pickaxe โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าอุ้ยเหี้ยมันปาหินมันตามกูไม่เลิกมันยังตามไม่เลิก
เออ
<laughs> โอเคนี้ต้นไม้ลดได้เว้ย
ทำเหี้ยอะไรสักอย่างกับโกเลมมึงดิบอกอย่าไปล่อโกเลมมึงก็เอาโกเลมมาทางเนี้ย
<laughs> ก็ไงมันตามอ่ะเหี้ยสู้ไม่ได้อ่ะต้องตีดาบก่อนนะค่อยไปบวกแม่งอ่ะ
ถ้าใครบอกให้มึงไปเดินผ่านนะพี่ชาย
โอ้โห
<laughs> กูกูกูก็ไม่รู้ไงก็เพิ่งเข้ามาตอนแรกเราเข้ามาเหมือนกันไงมือใหม่ทั้งคู่
กูก็อุตส่าห์กูก็อุตส่าห์เตือนว่าอย่าไปใกล้โกเลมนะไอ้เหี้ย
ไม่ทันแล้วตอนเกิดมากูอยู่ใกล้โกเลมเลย
รอ
อ้าว
อุ้ย
เอามันเป็นโกเลมเหรอ
โกเลมไอ้ห่า
นึกว่าช้าง
ไอ้ยู
ตอนแรกกูนึกว่าช้าง
ปาร์คห่าเลย มันเป็นเหี้ยแล้วความก็ไทย
มึงมานี่ดิมึงมึงเอาไงวะฮะมึงเอาไงวะฮะอืเอาไงอื
ครับหัว
เอาไงวะอือืโอ้ย
เอ้ยไอวิน
เอาไงวะ
โกเลม
ไปช่วย
เอาไงวะ
โกเลม
ช่วยลูกพี่เราหน่อย
โกเลมทำลายโต๊ะคราฟไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ได้แดกหรอก อืม
แต่โกเลมไม่ทำลายโต๊ะคราฟกูหมาไอ้สัตว์ไม่เอา
อืม อืม อืมอืมจุกจุกจุกตีหินนี่จุกตีหินปะโถเว้ยแค่นี้เองกระจอกใหม่ตัวไว้ฮะกูเริ่มเสียวๆหลังแล้วเนี่ย
เฮ้ยไปช่วยลูกพี่เขาหน่อยเร็วเออ
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยไอ้เหี้ยเร็วๆดิโกเล
อีกอีกตัวไปแล้ว
อยู่ตรงไหน
มมันตีโต๊ะคราฟกูเนี่ยไอ้สัตว์
อยู่ตรงไหน ตรงครับโอเคเดี๋ยวไปช่วยตรงไหนวะโอ้ยอยู่นู่นเลย
อยู่ไหนวะ โอ้โหมันก็ไปซะ
เหี้ย
โอ้โหไปทักไกลเลยเหนื่อยติดเหนื่อยติด
ไกลเลย
ไอ้ไอ้เหี้ยละแต่พวกมึงอ่ะกูวางนี่ตั้งแต่แรกแล้วพวกมึงอ่ะหนีไปนู่นกันไอ้เหี้ยโอ้โอ้กูจะแตกไอ้สัตว์
เหนื่อย เฮ้ยวนรอบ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 ตีวนรอบตีวนรอบตัวมัน
เฮ้ยพี่
ไอ้วินไอ้วินไอ้วินไอ้เหี้ยก๊อฟบินก๊อฟ
ไอ้เหี้ยกลางคืนแล้วไอ้เหี้ย กอบบินมาไอ้สัตว์กลางคืนกลางคืนกอบบินจะมาไอ้เหี้ย
โอ้ยชิบหายพี่ผมหิวข้าววิ่งไม่ได้พี่
โอ้ย
ไอ้เหี้ยอยู่ที่นี้มันอันตรายเกินไปอันนี้มันเถื่อน
ที่ทุกอย่างแม่งอันตรายโอ้โหถอยก่อนถอยก่อน
พี่ผม
ไม่เป็นไรเว้ยเน็กเน็กเน็กล่อเลยเน็กล่อซื้อเน็กล่อซื้อเน็กล่อซื้อ
หิวข้าวผมวิ่งไม่ได้ โอเคเออได้แค่นี้แหละ
ไอ้เหี้ยมาตามแล้ววิ่งข้างหลังเลยอะข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมึงช่วยกันเลยคราฟของอยู่ไอ้เหี้ย
กูกันไม่ได้อะดิทำไงดีวะ โอ้
ไอ้เหี้ยแล้วมีทีเล็กด้วยไอ้สัตว์ อืมอืม
เฮ้ย
เหี้ย damage ไม่เข้าอ่ะไอ้เหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยยังเดือดไอ้ไอ้สัส
ว้า เหี้ย
โอ้
เย้ย
เรียบร้อย ตายห่ายกทีม
แย่แล้วแล้วตอนกลางคืนไอ้สัตว์
โอ้โหเนี่ยเปิดมาก็ทำร้ายพวกกูอย่างนี้เลยเนี่ยนะ อ๋อใช้ใช้เงินสองร้อยโกในการเปิดโอเคแปดสิบโก อ่า
เงินน่ะมันจะมาจากการเราฆ่า monster เว้ย
ก็ใช่ไงแต่ตอนนี้คือ
แต่กูก็ไม่อยากไปสู้กับ golem หรอกไอ้เหี้ย
อันนี้อะไรอ่ะไม่ใช่โอ้หาไม้ก่อนแล้วกัน ไม้น่าจะมีน่าจะมีให้เราใช้แบบไม่จำกัด หรือเปล่าวะ
มึงอย่าลืมว่าที่นี่มีไม้ tier สองด้วยไอ้สัตว์
<laughs>
ไม้ tier สองไอ้เหี้ย
ไม้แม่งหลายยศเหลือเกิน เดี๋ยวนะ ดูก่อนเอาอะไรดีวะอ่ามันมี workbench ทำโต๊ะครับ อืมของกินนี่ต้องหาประตามพื้นอ่า mushroom mushroom
เอ้ยสร้างบ้านได้แล้วไอ้เหี้ยอืมประตูบ้านก่อนเลยประตูความ
แล้วมึงไปอยู่ตรงไหนกันวะเกิดกันไม่เกิดไม่พร้อมกันอ่ะ แย่ว่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไอ้เหี้ยกู
มันแยกกันไปหมดเลยอะพี่
สร้าง
ใช่มันแยกกันไปหมดเลยนะเว้ยวินที่ว่าหมดเนี่ย
ไม่รู้ครับแต่สร้างที่อยู่แล้วตอนนี้
อุ้ย start battle อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาดิเฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้แดก อุ้ย การที่ฉันน่ะ ได้อยู่แบบนี้น่ะ มัน เป็นอะไรที่เข้าใจยากแต่ก็จะเข้าถึง เฮ้ย เฮ้ย มา มาสิครับ เฮ้ย การวนๆรอบๆนี่มันก็ดีอย่างหนึ่งนะ อืม
รู้ไอ้สัตว์กูได้ที่ซุกหัวนอนแล้วไอ้เหี้ย
อืม
<laughs> ถ้าการจะวนอยู่กับที่นะไอ้สัตว์กูขอที่ซุกหัวนอนของกูยังดีกว่าอีก
อะไรอ่ะ โอเค โอเค ทำ workbench ก่อนนะ inventory โอเค ขอตรงนี้ก่อน ตรงนี้เอา เอาสักนิดนึงนะ โอเค แล้วก็อะไรอีก กด use use เอาอะไร shade เอ่ออุปกรณ์มีอะไรบ้างเนี่ยโห wooden axe wooden axe ใช้อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
wood ห้า
dark oak ไอ้สัตว์เอา pickaxe ขุดไม่เข้าด้วยไอ้เหี้ยกูอย่างชอบเลย
อืม สร้างบ้านวะตรงนี้ แล้วกูจะต้องหาอะไรมั่งวะเนี่ย
โอ้
unlock wood wall
มึงมาหากูก่อนไหมหากูให้เจอก่อน
โอเค เดี๋ยวไปหา
เออ อยู่ไหนกันเนี่ย
กูอยู่ข้างแม่น้ำ
โอ้โห พูดมึงใบ้ซะแบบ จบแล้ว
มึงจะเห็นบ้านมึงเดินมาบ้านมันจะมีบ้านไม้อยู่บ้านหลังหนึ่งไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
โอ้โหแล้วดูแมป <laughs> นี่กูต้องผจญภัยตามหามึงเนี่ยไหมเนี่ย
เออ ดูแมปสิ
โอ้อยู่แมปล่าง
แมป
เฉียงล่างตอนนี้พวกมึงอยู่ไหน
อ๋อไอเอ
เฉียงเฉียงไหนเฉียงซ้ายหรือเฉียงขวา
เอ่อ ถ้าอยู่ถ้าดูจากคอมกูอยู่ซ้ายซ้ายล่างมันจะมีแม่น้ำอยู่หลุมหนึ่งเห็นไหม
อ่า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 
แม่น้ำใหญ่ๆเห็นไหมเออนั่นแหละกูอยู่กูอยู่นั่นกูอยู่นั่นมา
อ่าสายล่าง
กินกินได้ปะวะเอากินได้วะเห็ดกินได้เออเห็ดกินได้
กินได้ดิเหี้ยถ้าถ้ากินไม่ได้มึงก็ใจร้ายกับกูไป
สวยสวยสวย ไม่กูก็กูก็กลัวไงว่ามันเอ้ยมันเห็ดมีพิษเปล่าวะอะไรเงี้ยเหี้ยเกมนี้แม่งระแวงไปหมดเลยกูเล่นตั้งแต่เกมไอ้นี่ละ Seven Days แม่งระแวงไปหมด
ไม่พูดมากครับผมผมพัฒนาจนมีคอร์สปักรอบบ้านและไอ้
เออ
อันนี้
เหี้ยกันมอนเกิดไอ้นะ <laughs> อืม
ได้อะไรมาอ่ะ อืมอารีนารีนป่ะเนี่ยมาเป็นเข็มเลย
เพราะ
มาเป็นเข็มเลยนี้
เพราะอะไรน่ะเหรอทำไมผมถึงเก่งน่ะเพราะผมเลือกอารยธรรมไวกิ้งไงล่ะ
อืมกำลังเดินไปหาครับพี่น้องรอแป๊บหนึ่ง
อืมเก็บเหล็กก่อน
เราใช้เวลาสักแป๊บหนึ่ง
เจอกัน enjoy ครับผม
ดูที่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 ดูเนี่ยนะครับ
กูต้องการหินสามอันเพื่อคราฟเตาเผาละโอ้โหเริ่มพัฒนาละ เริ่มก่อสร้างอัลเบียนแล้วไอ้สัตว์ Welcome อัลเบียนออนไลน์
เก็บต้นไม้เก็บดอกไม้ระหว่างทาง
เฮ้ยขุดเหล็กได้แล้วขุดเหล็กได้แล้วอืมขุดเหล็กเลย
เดี๋ยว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 จะบอกว่าของของเฮ้ยมันติดเหนื่อยว่ะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดินกันไปเดินไปเฉียงล่างใช่ไหมเฉียงล่างฝั่งไหนวะ
<laughs> มันจะมีแม่น้ำแม่น้ำด้านซ้ายอะพี่เห็นใช่ไหมกลมๆอะแม่น้ำด้านซ้ายเฉียงล่างอะ
เฉียงล่างกลมๆ
นั่นแหละ
เออก็อยู่ตรงกลมๆไงเฉียงล่างซ้าย
แม่น้ำ มึงวิ่งมามึงจะเห็น อันนั้นแหละเออจะเห็นบ้านเห็นคบเพลิงปักเอาไว้
กำลังเดินไปกำลังเดินไปแล้วไม่กลางคืนแล้วด้วยนี่ไงกูจะรอดไหมเนี่ย
รีบมาครับรีบๆมา
กำลังเดินไปพี่น้องรอแป๊บนึง
ห้า
กูไม่ได้เสียวอะไรหรอกกูเสียวว่าอยู่กูจะลากก๊อบบินไปด้วยนี่ไง
ห้าอัน ไม่ไม่เป็นไรผมมีอาวุธละมีอุปกรณ์กลับมาละ
<laughs> โอเค อยู่ไหนวะเฉียงล่างกลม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 ๆล่างเหรอ
มันจะมีแม่น้ำอยู่ด้านซ้ายล่างอ่ะพี่
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นกูเห็นแคมป์ไฟละเห็นแคมป์ไฟไกลๆ
เออนั่นแหละมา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 
อืม
อืม
มาแล้วจ้ากำลังเดินไป
กูพัฒนาละ
เอ้ย
จ้า
กูพัฒนาละไอ้เหี้ยกูไม่รอละ รอคนอื่นกูแตกแน่
โอ้ยอาหาร มาแล้ว
เนื้อมาไป
มืดแล้วไอ้มึงเข้าบ้านก่อนไอ้สัสมึงไปบ้านมึงก่อนไอ้เหี้ย
มาแล้ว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  กำลังเข้าบ้านอยู่มาถึงบ้านแล้ว
เนาะ
อยู่ไหนวะไอ้วินอยู่ไหนวะ
โอเคโอเค
กินแอปเปิลละ
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่กับผมเนี่ย
กินแอปเปิลเลยโอ้โหเติมเลือดเติม stamina
ไม่กูไม่เห็นชื่อชื่อพวกมึงมึงอยู่ตรงไหนกันวะ
มาแล้ว
โอเคโอเค
เนี่ย
โอเคมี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 ดอกไม้เนื้อดอกไม้กินได้ปะวะ
อย่าไอ้สัตว์อย่าหาทำ
ทำไม
เอ้ยมาผมลองดิโอ้ย
อุ้ย
ใครตีกูวะ
มันมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ตีวะมันมันไม่ได้กินมันเอามาฟาด
เหี้ยเอาดอกไม้มาฟาด
เฮ้ยวินวินมีเนื้อเดี๋ยวเอาเนื้อให้แป๊บนึง
กูรู้กู
เกมนี้แม่งยูนิคจังวะ
อืม อืมดอกไม้เป็นของแข็งครับท่านผู้ชม
กูสร้างละสร้างสิ่งพัฒนาแล้วไอ้สัตว์สิ่งปลูกสร้างละไอ้เหี้ยกูวางละ วางละไอ้เหี้ย
เฮ้ยจริงๆนะเว้ยพี่พูดเลยเห็ดอ่ะมันฟื้นไอ้นี่ดีกว่าว่ะ
เอาหินมาให้กูก่อนไอ้เหี้ยจะแตกหือ
เดี๋ยวดีใจเย็นกำลังจะเดินหาอยู่แป๊บนึง
ไปหาไปหากูเผาเหล็กละกูเผาเหล็กละ
เออฝากดูด้วยไม่มีของให้กูป้องกันตัวหน่อยเหรอนี่กูออกไปข้างนอกแล้วเนี่ย
มึงก็เอาไปตัดไม้นะพี่นะแล้วมึงก็มาคราฟที่นี่นะพี่นะกูเพิ่งคราฟขวานกับ pickaxe คู่ใจอยู่เลยเหี้ย
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงขอ
เห็ดเห็ด
ขอหาเห็ดเอ้ยหาเห็ดหาเห็ดตามทางนี่หาเห็ดตามทางนี่
เห็ดสีอะไรวะพี่ โอเคโอเค เห็ดสีอะไรวะพี่
เห็ดสีอะไรสีเหลืองสีเหลืองสีลุ้งของดีของดีเมืองแปรเอามากินได้เลย
กินได้ ได้
ไม้
โอ้ย
เลยพี่
สิบอันหินสิบอัน
แต่ตัวกูมันหิวโคตรง่ายด้วยแม่งอะไรวะเนี่ยเพิ่งกินไปสักพักหิวอีกแล้ว
เออหิวบ่อยอะ
ไอ้ยังตีเนื้อได้ป่ะผม
เดี๋ยวผม
แม่งไม่เจอเห็ดเจอเนื้อ
ว่าอะไร ได้วะ
อันนี้อะไรวะเอ้ยอ๋อ wheat นี่ไงเฮ้ยมี wheat อยู่
ไว้อืม
wheat วัว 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 day หนึ่งแล้วว่ะ
อ่ะวัวอยู่ไหนพี่โอ้อยู่นู่น
โอเคได้เนื้อวัวละอืมได้ raw meat แสดงว่ามันย่างได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อพี่ไปก็ได้เดี๋ยวขอลาบเนื้อวัวแป๊บนึงไม่มี อี เอ็กซ์ พี ไงวะ <laughs> โอ้ตีวัวแป๊บขอตีวัวแป๊บอืมตบตูดวัวตีตูดดังแปะอืมชอบจริงๆตีตูดวัวแล้วมันดังแปะเนี่ย
นั่นดิ
ไปไปต่อได้เลย
ยัง
มันไม่แตะมันแปะแปะตุ๊บตุ๊บ
ตูดวัวนี่แน่นดีเหมือนกันนะ
นี่เดี๋ยวเอาเนื้อไว้ในหีบ อ่ะเอาเนื้อไว้ในหีบนะจ๊ะ เอาดอกไม้ <laughs> กูไม่รู้ไปทำอะไร เอาเหรียญไว้ด้วยเผื่อไว้ก่อนเอาเหรียญเอ๊ะไม่ต้องเหรียญมานี่มานี่ไปเปิดหีบอืมวีดวีด
เอ้ยหินสิบห้าอัน
ไม้สามสิบเก้าโอเคได้อยู่
เร็วๆพี่เราต้องไปหาหินมาเราจะได้ที่ตีเหล็กแล้วกูจะทำแร่มิทิวอยู่ข้างบ้านแล้วกูจะทำมีดมิทิวเลยสัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ย ใครมันสั่งมันสอนว่าให้เอาหวีดมาตีคนได้เนี่ยแม่งย้อยเดี๋ยวดิอ่าต้นไม้อีก เฮ้ยโต๊ะคราฟอยู่ไหนวะใช้ได้ใช่ไหม
เอาหิน เอาหินใช้ได้ใช้ได้ที่มันเหมือนไม้เหมือนโต๊ะเหมือนเหมือนไม้นั่งเลย
เอาชู ขวานี่ใช้อะไรวะเอาวูดห้า
ไม้ใช่ไหม
ไม้กับอะไรวะ
ไม้เฉย
ฮะ มันใช้ bark อะ bark หรือดาววะมองไม่เห็นมองไม่เห็นวะ bark ปะ
ๆเป๊กว่าหาไม้
เบคเออเบค เบคห้า
มันใช้ไม้ห้าอันในการคราฟอะไปที่ basic ไปที่ basic
อ๋อ basic เหรอไอ้เหี้ยกดผิด เอาไอ้เหี้ยกดผิด เอาไอ้เหี้ยกด
เฮ้ยเข้าบ้านครับผมกรุณาใครที่ออกไปนอกบ้านกลับบ้านเดี๋ยวนี้สัตว์มืดแล้วไอ้เหี้ย
อื ม
ได้ครับได้ครับ
กูโดน กูโดนกอบบินทักทายนี่ฮะ
อ๋อโอเคเบค เบคห้าโอเค
เบรก
เดี๋ยวกอบลินตุย
wood ห้าเบคห้าเอาไอ้เหี้ย wood หาย wood ขาดอีก เฮ้ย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 เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เฮ้ยกอบลินมันจะมาตุยเราพี่ฆ่ามันก่อน
เคลียร์ดิเคลียร์ดิเคลียร์ดิ
โอ้ย
โอ้ยกอบบินแม่มึงอะปาล์ม
โอ้ย
โอ้โหตี
เต็มเลย
เฮ้ย
ตี damage หนึ่ง
เฮ้ย Goblin Goblin Slayer สัตว์กูจะตาย
กอบลิน slayer เลยอะ
เอ้ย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 เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวใต้ไกลกันไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย damage pickaxe แรงกว่า damage pickaxe แรงกว่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย Goblin Slayer เลยนะ
ไอ้
เฮ้ย
เหี้ย
เข้าบ้านเข้าบ้านประตูประตูแม่งเยอะ
โอ้ยพี่โอ้ย
เยอะ
โอ้ยมันมีหมาด้วย
โอ้ยบ้านแตก
ไอ้เหี้ยหมาโหดเลยนะอ้าว
มัน
แตกไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยหมา
เอ้ย
เหี้ย
บ้ากว่า
โอ้ย
เออ
ยังไอคนที่รอไอคนที่
โอ้มาก
คนที่ตายทำไงวะ
อารยธรรมมอเบียนกู
โอ้ยพี่
โอ้ยไอ้เหี้ยเยอะโคตรเยอะเลยที่ขึ้นมาที่สองเองนะเว้ย
หายเอ้ย
ใจเย็นๆ
กูถึงได้บอกไงมึงต้องช่วยกูเสริมทรัพยากรสิว่าไม่ใช่ผักไอ้เหี้ย
เต็มเลย
โอ้ย
ต้องตีให้ให้เกิดวันให้ให้ผ่านวันที่หนึ่งไม่ได้อะแล้วเพิ่งวันที่สองนี่ฮะ
โอ้ย อืม โอ้ยเลือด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  ตายห่าหมดยังวะ
เออพี่พี่ไดโนเสาร์ไอ้ไดโนเสาร์ เออ
โอเคเดสองเรียบร้อย
โดนเพื่อนตีตาย
มันมี iron มี mithril มี gold
อืม iron สีมันยังไงวะสีมันหินปะ
iron สีมันจะเข้มกว่าหิน
อ๋อโอเคแต่ไอโคเอาด้วยใช่ไหม
coal เอาสิพี่ไม่เอา coal มึงจะเผายังไงอะ
โอเค
เฮีย game เฮียนี่มันแปลแร่ดิบไม่ได้นะพี่
โอ้
นักเล่นแร่แปรธาตุเหรอ
โอเคได้โคมาละหนึ่งได้โคมาส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดหาของแป๊บหนึ่งนะฮะ
Unlock โค
เฮ้ยใครก็ได้เอา wheat ไปไปปรุงทีดิ
ได้ได้
wheat มันน่าจะไว้ปรุงได้อ่ะ
แย่พี่อู๊ด
อันไหนอ๋อใช่มันเอามาทำขนมปัง
ฮะ เออทำเลยทำเลย
มา มานี่มานี่มานี่ ไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่มามาขุดทองอยู่นู้นเลยมึงดูในแมปดิ เปิด M ตัว M ขึ้นมากดตัว M ขึ้นมา ทองใช้เปล่า
มามา
เออ
พี่อู๊ดมึงไหนเนี่ย
กดตัว M ดิ
ไม่ไม่มึงอะมา
เออเดี๋ยวกูไปแป๊บนึงขอขุดทองก่อนกำลังขุดทอง
ใครเอาโคใส่ไว้ในนี้วะไอ้สัตว์
เออนี่แหละ กำลังเดินไปกำลังเดินไปรอแป๊บนึง
ใส่
ต้องทำใจว่ากำลังไอ้นี่อยู่
ใส่
เย้เค ดูดเลือดเลเวลสองว่ะ
เอาแบ่งให้กูหน่อยก็ได้ถ้าดูดเลือดกูเนี่ยแทงแทงตีนที่หายเลยเนี่ย
ต้องเปิดกล่องเอาอะสุ่มเอา ไหนวะเดี๋ยวกูไปหาพวกมึงก่อน โอ้ยบ้านแม่งสีแบบอยู่ไกลมากเลย
จริง
อาหารแม่งกินยังไงก็แบบไม่ขึ้นหลอดไว้เลย
ว่า
วิยาฟ้ายี
พี่ต้องกินเนื้อพี่
increase shield capacity ว่ะ สวยงามสวยงาม ตามท้องเรื่องอ้าวชิบหายละ <laughs> มีคนเรียก <laughs> เร่งมือเร่งมือกี่โมงแล้วเนี่ย
เอาพี่นายช่าง
แป๊บนึงแป๊บนึงกินน้ำกินน้ำ
ใน ในช่างใหญ่ในช่างใหญ่เร็วในช่างใหญ่มาถึงแล้ว
ไอ้เหี้ยให้กูกินบ้าง ให้กูพักก่อนนะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
ในฐานะที่มึงเป็นพี่ใหญ่เว้ยมึงเอานี่ไป
สวยงาม นี่
ได้แร่ใหม่มาไหมได้แร่ใหม่มาไหม
ได้ทองมาว่ะ
อะไรที่ไม่ใช่ทองอ่ะพี่ชาย
ก็ อืมมันมีมีโคอ่ะอยู่ในกล่องอ่ะ
โคเอาใส่เตาเผาเลยพี่
แร่แม่งเจอบางอันบางอันไม่มีไม่มีแต่หิน เตาเผาเหรอ
มึงอ่าเอาเผาใส่ทีละอัน
อ่ะใส่ไปละใส่ไปละ
แล้วมาเอานี่มาเอานี่ หนึ่งสอง สามตอนนี้ผมคราฟได้แค่อยู่ของ
อืม โอเคสวย
ใส่เลย
ใส่ใส่ก่อน โอเคไปออกไป
เอ้ย ของทองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมันมีแร่ที่ใหญ่กว่านี้เดี๋ยวผมลงก่อน จะคราฟอันนี้ไว้ให้
อืม อะไรวะ มึงค้าไปก่อนมึงค้าไปก่อนเลยเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวไอ้นี่แน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวตอนเนี้ยสิ่งที่กูทำตอนนี้คือต้อง
ต้องใช้ ไม่มึงจะไปขุดแร่มึงต้องใช้
เออ
เฮ้ยไม้ธรรมดาหมดไอ้เหี้ยไม้ธรรมดาหมด
ชิบหายแล้วไง
โอเคมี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 ครับครับ
ชิบหายละ
ของไม่ขาดจริงจังเลย
เออ
เปลืองเวลาชีวิตชิบหาย
อะไรนะเนื้อก็ต้องอาหารก็ต้องใช้ของก็ต้องใช้
หาย
อ่ะพี่
เออกลับไปกันเอ้ยมามันจะมาแล้วมันจะมาแล้วเดี๋ยวค่อยให้
มาเอาของมาเอาของ
เออเออเออมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
เหี้ยมึงให้กูพักก่อนได้ไหมหมาเหี้ยนี่เฮ้ยหมาระดับบอสด้วยสัตว์ บอสประโยคได้นะบอสประโยคได้นะบอสประโยคได้นะ
เอ้ยอืมโยกได้วะล่ะ ก็เอาวะล่ะมึงจะเอาวะล่ะ
เอาล่ะกูระดับ
อืม
โอแดงตายแล้วนะเว้ย
เออพวกกูนี่ระดับโกรกันแล้ว <laughs> แรงโกกันแล้ว
โอ้นะเว้ย
อืม
โอ้โหไม่ใช่บลอนแล้วนะ
อืมอืมอืม
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเจ็บ
เกมโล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 
เร็วเร็วเร็ว มีคนมีของแพงไอ้สัตว์มีของแพงใส่โกเลมก่อน
ใส่ก่อนใส่หมวกใส่หมวก โอ้ยโอ้ยเลือดเลือด
กูจะตาย
เฮียโกเลมถึงจังวะ
จะตาย
ตัวไอ้เหี้ย
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนไอ้สัตว์หนีก่อน
โอ้ยโอ้ยเลือดเลือดสามสิบโอ้ยเลือด
ใส่เกียร์หมาแล้ว
โอ้แตก
แย่แล้วไอ้เหี้ยกูเล่นระดับโกกูหายไปแล้วไอ้เหี้ย อืม
เอ้ย
วิ่งมันเดือดจังวะไอ้สัส
ไงอ่ะ
โคตรเถื่อนเลย
ยังไงอ่ะ ให้ทั้งฝูงเลยกูให้ทั้งฝูงเลยสเต็ปกูเนี่ยกูให้ทั้งฝูงเลยอืมอืม
ยังเดือนอ่ะเอ้ยรู้เนี่ยวินคุณวินครับเรียบร้อย อุ้ยโกเลมสามตัวอี
ก็ใช่ไงก็เล่นสามตัว
สี่ตัวไอ้ไม่ใช่สามไม่ใช่สามแต่มันมาถึงสี่ยังไงล่ะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วทรัพยากร
โอ้ โห เหลือไอ้แค่วะเหลือเหลือไอ้เหี้ยเด็กคนเดียว
ไอ้เกมมัน เขากูว่าเล่นเลยแต่
ไอ้เหี้ยเด็กหนีแล้วว่ะไอ้
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
เหี้ยเดหกแล้วไอ้สัตว์เดหกแล้วอ่ะ
มัน แล้ว
สู้ๆไว้เด็กสู้ๆไว้
ไอ้เหี้ย
ได้ได้ได้
กูโดนจะตายห่า
สู้ๆโอ้โหไอ้เหี้ยโกเลมแม่งอย่างเยอะเลยเงี้ย โอ้แตก
โอ้
game over เลย
โอเคก็จบกันไปเอาไว้แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวคราวหน้าชวนเพื่อนมาดีกว่า เออหวังว่าคงจะได้รับความสนุกจากคลิปนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้ามา จัดไปเยอะ
ถ้าชอบอยากให้ทำต่อก็คอมเมนต์กันได้ กดไลค์กดแชร์ด้วย
ๆใช่ไปละโอเคฮะเจอกันครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย